มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ แรงบันดาลใจเหนือกาลเวลา มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ไม่ใช่แค่ชื่อแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเปลี่ยนแปลง เขาคือผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก ด้วยวาทศิลป์อันทรงพลังและความเชื่อมั่นในสันติวิธี คิงได้ปลุกจิตสำนึกของผู้คนให้ตระหนักถึงความอยุติธรรมที่ชาวแอฟริกันอเมริกันต้องเผชิญ เขาต่อสู้เพื่อสิทธิในการออกเสียง สิทธิในการเข้าถึงการศึกษาและสิทธิในการได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย การเดินขบวนการประท้วงและการปราศรัยของเขาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศ จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายครั้งสำคัญ แม้ว่าเขาจะจากไปก่อนวัยอันควรแต่มรดกของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ยังคงอยู่เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมและความเท่าเทียม คำพูดของเขายังคงดังก้องอยู่ในใจของผู้คนทั่วโลก เตือนใจเราว่าความฝันถึงสังคมที่ปราศจากการเลือกปฏิบัติยังคงเป็นไปได้ สำหรับนักประวัติศาสตร์การศึกษาชีวิตและการทำงานของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ไม่เพียงแต่เป็นการทำความเข้าใจอดีต แต่ยังเป็นการเรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าสำหรับอนาคต เขาคือตัวอย่างของผู้นำที่กล้าหาญ ผู้ที่ใช้ความรู้และปัญญาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างแท้จริง